หิวเลยแม่ พุฒ พุฒิชัยอวดกล้ามท้องโชว์ซิกแพคฮอตลมแทบจับชาวเน็ตแห่ซูมมือสั่นสนั่นไอจี เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่รักในการดูแลสุขภาพ หันมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มพุฒ พุฒิชัย ที่ว่างเมื่อไหร่เจ้าตัวต้องรีบเข้าไปฟิตร่างกายทันที ล่าสุดเรียกว่าสิ่งที่ทำมาได้ผลสุดๆ เพราะงานนี้ทำเอาไอจีร้อนแรงไม่แพ้แดดส่องเลยทีเดียวจ้ะ เมื่อหนุ่มพุฒได้ถอดเสื้ออวดบอดี้หุ่นที่ fit and firm โชว์หน้าท้องเห็นซิกแพคแน่นๆ หัวนมอมชมพูหน้าสัมผัสลูบไล้มากมากเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นแล้วต้องกลืนน้ำลายร้อยรอบกันเลยทีเดียวจ้ะแม่ ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตที่เข้ามาส่องต่างแห่ซูมมือสั่นไปกันไม่ถูกเลยทีเดียวจ้า